บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพี่น้องที่นี่นะครับ ได้รับฟังความเดือดร้อนของท่านจน ทนอยู่ที่กรุงเทพไม่ไหวต้องรีบมาหานะครับเพราะว่าก่อนมาเนี่ย ผมได้ประชุมพรรคสสอุดรธานีทั้งหลายและก็สสอีสานอีกจำนวนหนึ่ง จี้ผมเรื่องว่าราคาข้าวกำลังจะตกแล้วถ้าเราไม่รีบจัดการเพราะบอกว่าสัปดาห์หน้าข้าวหอมมะลิก็จะออกมาราคาข้าวก็จะลดลงเกษตรกรก็จะมีปัญหาก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึง เรื่องของราคาปุ๋ยเรื่องอะไรต่างๆซึ่งก็เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ผมก่อนที่จะมานี่เนี่ยได้มีการ พบปะกับทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง นะทั้งผู้ส่งออกข้าวนะครับทั้งผู้ลงสีข้าวนะครับทั้งตัวเกษตรกรจำนวนหนึ่งแล้วก็นี่วันที่ 3 พฤศจิกาก็จะเจอกับสมาคมเกษตรกรอีกบางส่วนนะครับทั้งหมดเนี่ยเรารับรู้ได้จริงๆไม่ต้องรอให้มันข้าวมีปัญหาหรอก มันมีอย่างเงี้ยมาทุกปี ความจริงคาดการณ์ก่อนได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วจะหาทางแก้ได้ยังไง นะครับถ้าเป็นไปได้เราจะพยายามทำอย่างเต็มที่ไม่ต้องรอให้พี่น้องเดือดร้อนเราถึงวิ่งมานะครับผมได้ให้นโยบายกระทรวงพาณิชย์ไปแล้วว่า ในฤดูกาลหนึ่งเนี่ยผมให้พาณิชย์จังหวัดช่วยรายงานรู้อยู่แล้วว่าอะไรจะออกมาช่วงไหนและปัญหามันจะอยู่ที่ตรงไหนอันนี้ก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก มีบางอย่างแก้ไขไปแล้วบางอย่างแก้ไขได้บ้างบางอย่างยังไม่ได้แก้ไขเลยซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเราจะพยายามปรับปรุงแล้วก็จัดการเรื่องนี้ให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้พี่น้องต้องเดือดร้อนแล้วก็ประสบกับปัญหาต่อไปนะครับก่อนผมมาเนี่ยผมได้เจอท่านปลัดกับท่านอธิบดีนะครับกรมการค้าภายในซึ่งรับผิดชอบโดยตรงเรื่องนี้ก็ได้หารือกันนะครับแล้วท่านปลัดกับท่านอธิบดีเนี่ยก็ได้พยายาม ประสาน3ฝ่ายมาคุยกันเพื่อจะหาทางออกทั้งโรงสีนะครับทั้งผู้ส่งออกและก็ทั้งเกษตรกรว่าปัญหาเนี่ยกระทรวงพาณิชย์มีหน้าที่ดูแลแล้วก็ต้องหาความพอดีของทุกส่วน นะครับผู้ส่งออกก็ต้องไม่เสียหายโรงสีก็ต้องไม่ลำบากพี่น้องเกษตรกรก็ต้องได้รายได้ที่ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยนะครับกับรัฐบาลพรรคร่วมอีกหลายๆพรรคเนี่ยทำกันก็คือว่าท่านนายกสั่งการโดยตรงว่าให้เราเนี่ยดูแลพี่น้องเกษตรกรวันนี้เรามาเป็นรัฐบาลกว่าจะได้มานี้ก็มีความยากลำบากมากนะครับต้องฝ่าฟันกับอะไรอีกหลายๆอย่างแต่ว่าเมื่อพี่น้องประชาชนไว้วางใจนะครับโดยเฉพาะ จังหวัดอุดรธานีนี้ต้องถือว่าต้องกราบขอบพระคุณท่านตลอดว่าท่านให้ความเมตตากับพรรคเพื่อไทยนะครับกับสมาชิก ผู้แทนราษฎรของเรามาโดยตลอดนะครับวันนี้มาก็เหมือนกับกลับบ้านก็รู้สึกอบอุ่นนะครับอบอุ่นมากๆอยากจะเรียนท่านว่างี้ว่าขณะนี้เรารู้ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยข้าวหอมมะลิจะออกมามากขึ้น เมื่อออกมาเยอะขึ้นมันก็จะส่งผลต่อราคาที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งท่านรู้ดีอยู่แล้วนะครับผมมารับทราบตรงนี้ก็ด้วยความห่วงใย ก่อนมา นอกจากท่านอธิบดีกับท่านปลัดเนี่ยท่านปลัดกับท่านอธิบดีเนี่ยได้คุยกับ3ฝ่ายแล้วเนี่ยก่อนมาเนี่ยผมได้คุยกับรัฐมนตรีเกษตรคือท่านธรรมนัสพรหมเผ่า แล้วก็ได้คุยกับรัฐมนตรีช่วยคลังซึ่งดูแลธกส.คือท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับและผมได้คุยกันพร้อมกับเลขาธิการนายก เราก็ห่วงใยปัญหานี้ที่พี่น้องเจอเขาก็จี้ผมเหมือนกันนะครับว่า พี่ต้องรีบไปจัดการนะถ้าไม่จัดการช้าเนี่ยออกมาคราวหน้าเนี่ย อาทิตย์หน้าข้าวออกมาเต็มเนี่ยราคาตกเกษตรกรตายหมดทุกฝ่ายมีปัญหานะครับก็เลยต้องรีบมาวันนี้ก็เลยบอกให้ท่านปลัดท่านอธิบดีว่าผมอยากเจอทั้งสองสามฝ่ายถ้าเจอกันได้แล้วก็คุยให้ทราบถึงจิตใจและความต้องการและความพยายามของรัฐบาลและก็ทางกระทรวงพาณิชย์ว่าเราได้พยายามคิดค้นและก็หาทางออกให้กับท่านอยู่บ้างแล้วอย่างไรนะครับขณะนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและก็กระทรวงการคลังเราร่วมมือกันเห็นเป็นเอกภาพว่าเราต้องรีบจัดการปัญหานี้โดยเร็วที่สุดก่อนที่อะไรทุกอย่างมันออกมาแล้วจะสายเกินไปเพราะนั้นผมเรียนท่านว่าเราได้เตรียมการไว้ขั้นต้นเนี่ยผมจะประชุม คณะกรรมการนบข.วันที่1นะครับซึ่งไปถึงเนี่ยท่านก็ตอนนี้ได้กราบเรียนท่านนายกไปบ้างแล้วนะครับก็จะให้คณะกรรมการซึ่งท่านนายกเป็นประธานเนี่ยได้ตัดสินใจในการจัดดำเนินการตามทิศทางที่เราจะเรียนเสนอท่านหลักๆของเราก็คือว่า เรื่องการชะลอการขายนะครับเก็บในยุ้งฉางเนี่ยประมาณ 1-5 เดือนเนี่ยนะครับ เราก็มีนโยบายที่จะชะลอการขายสำหรับเกษตรกรใน 1-5 เดือนเนี่ยเราจะช่วยค่าฝาก 1,500 บาทต่อเดือนนะครับอันนี้เราจะช่วย ส่วนสหกรณ์เนี่ยนะครับ เราก็จะช่วยค่าฝากเก็บเหมือนกันนะครับสหกรณ์เราให้100 บาทต่อเดือนอีกเกษตรกรได้500ที่ไปฝาก 1,000 1,000 กับ500โทษทีไปลดราคา ก็สหกรณ์ก็ได้ 1,000 แล้วก็อีก500ก็ให้เกษตรกรที่มาฝากนะครับอันนี้ก็เพื่อจะพยุงได้ทั้งสองฝ่ายให้มันเดินหน้าไปได้นะครับแล้วก็ข้าวที่ฝากอยู่ในยุ้งเนี่ยสามารถเอาไปกู้ธกส.ได้โดยใช้ข้าวเปลือกที่อยู่ในยุ้งเนี่ยค้ำประกันนะครับอันนี้ก็จะใช้ได้วงเงินที่ได้มากับสำหรับข้าวนั้นก็ 80% นะครับแล้วก็ใช้ไปดูหากใน 4-5 เดือนราคาข้าวขึ้นอีกท่านไปไถ่ออกมาแล้วท่านก็ไปขายได้ราคานะครับถ้าสมมติว่ามันมีปัญหา ก็ท่านก็ได้ราคาตรงนั้นก็แล้วแต่ท่านไปตัดสินใจว่าจะเอาออกช่วงไหนหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่1นะครับเราก็ใช้เงินประมาณ 10,120.7 ล้านบาทก็จะเอาอันเนี้ยมาช่วยพี่น้องเกษตรกรพี่น้อง สหกรณ์แล้วก็โรงสีทั้งหมดเนี่ยจะได้ช่วยกันดู เรื่องที่สองเรื่องเก็บสต็อกเนี่ย เรื่องการเก็บข้าวเปลือกข้าวสารใน 2-6 เดือนเนี่ยนะครับ โรงสีข้าวถุงผู้ส่งออก เราชดเชยดอกเบี้ยนะครับธ.ก.ส.ให้ 4% นะครับ ก็ประมาณ 2,120 ล้านบาทนะครับอันนี้โดยประมาณจะเข้า วันที่1เนี้ยนะครับถ้าเป็นที่1ออกมาแล้วก็อันนี้ผมเหมือนกับมาคุย ความในใจให้ทราบนะครับส่งสัญญาณก่อนแต่ว่าวันที่1เราเข้าประชุมนบขเนี่ยก็จะส่งอันนี้เข้ามาก็อีกนี่ประมาณ 2,120 ล้านบาท เรื่องที่3คือสินเชื่อรวบรวมข้าวเปลือกนะครับ ก็จะช่วยดอกเบี้ย15 เดือน นะครับ สำหรับสหกรณ์เนี่ยก็จะชดเชยดอกเบี้ย 3.85% นะครับ ส่วนดอกเบี้ยธกส.เนี่ยจะคิดประมาณ 4.85% เพราะนั้นก็ลบ1นะครับต้องจ่ายเอง 1% นะครับอันนี้ก็คือส่วนที่3ที่จะจัดการส่วนที่4ก็คือการช่วยลดต้นทุนนะครับที่เกษตรกรบอกว่ามีปัญหามากราคาปุ๋ยก็แพงเหลือเกิน ตอนนี้ก็พยายามจะเอาปุ๋ยมาขายนะครับแล้วก็ประมาณ 7 80 60 70 ชนิดอะผมจำไม่ได้นะครับก็ตอนนี้ราคาปุ๋ยที่เรามาขายเนี่ยก็จะพยายามประคองให้ทั้งหมดเนี่ย เกษตรกรก็จะสามารถซื้อได้นะครับโดยผ่านสหกรณ์ทั้ง4สหกรณ์ที่ท่านอยู่เนี่ย นะครับราคาปุ๋ยฉบับถุงหนึ่งเราก็คิดว่าจะประมาณลดได้ถึง1ถึงเกือบ 80% นะครับก็แล้วแต่ว่าเป็นปุ๋ยตัวไหนนะครับท่านก็เลือกเอาอันนี้ก็เป็นมาตรการที่จะค่อยๆเยียวยาแล้วก็ช่วยดูแลขั้นต้นสุดท้ายเรื่องช่วยลดต้นทุนนะครับ เกษตรกรก็มีจำนวนมากนะครับ ขณะนี้ที่เรา พยายามจะหาทางออกเนี่ยนะครับคิดว่าเราจะช่วยลดต้นทุนให้ท่าน1 บาทต่อไร่นะครับเข้าใจว่าไม่เกิน20 ไร่1,000 ต่อไร่ผมเลือนละ 1,000 บาทต่อไร่นะครับ20 ไร่ถูกไหม ไม่เกิน20 ไร่ถ้าอยู่ใน20 ไร่เนี่ยก็ไร่ละพัน ถ้าเกินจาก20 ไร่ก็ได้20 ไร่คูณพันก็ประมาณ 20,000 นะครับ อันนี้ก็แบบใช้ไปประมาณอีก 56,321 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็ นับเป็นจำนวนเงินแล้วก็ประมาณ 69,043 ล้านบาทซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวว่าจะไปหารือผมหารือขั้นต้นแล้วท่านจุลพันธ์บอกว่าธกส.ไม่มีปัญหาพร้อมรับนโยบายท่านธรรมนัสบอกว่าช่วยกันส่งเสริมจัดการเธอทำได้กระทรวงพาณิชย์เราพร้อมที่จะทำเพราะนั้นตรงนี้ก็ในขั้นต้นก็เป็นมาตรการที่ก่อนที่เรามาเราทำการบ้านก่อนนะครับเราดูว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็จะเรียนถามท่านว่าถ้าเสนออย่างนี้ให้นบข.ซึ่ง จะประชุมวันที่1เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ท่านพึงพอใจหรือเปล่านะครับก็จะถามท่านว่าท่านพึงพอใจไหมนะครับถ้าท่านพึงพอใจผมก็จะใช้ มติของท่านเนี่ยว่าได้แสดงผมได้มารับฟังเนี่ยเอาไปยืนยันในนบข.เพื่อจะให้เกิดในสิ่งต่างๆนี้เพื่อเป็นการทดแทนและเยียวยาและผมเชื่อว่าถ้าทำตรงคนนี้ได้ดีเนี่ยแล้วทุกฝ่ายได้ช่วยจัดการตรงนี้เนี่ยราคาข้าวมันก็จะไม่ตกแน่นอนมันก็จะขึ้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เอาความในใจมาบอกแล้วก็ ผมก็ต้องเอาตัวรอดจากผู้แทนราษฎรผมด้วยนะครับข่มขู่ผมทุกวันว่าอย่าให้ราคาข้าวตกนะมีปัญหาแน่นอน ผมก็ต้องรับฟังแล้วก็ต้องรีบมาจัดการนะครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้แทนราษฎรและเพราะอดีตผู้แทนราษฎรเราที่ ให้สติผมมาได้เร็วมากขึ้นนะครับก็พอผมฟังจากที่ประชุมพรรคผมก็รีบออกมาเลยนะครับแล้วก็หารือกับทางหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทำงานมันก็ฝากท่านนะครับว่าเนี่ยเราไม่ได้นิ่งใจท่านนายกเนี่ยพูดเสมอว่า เราเป็นรัฐบาลที่เข้ามาในภาวะที่บ้านเมืองมันวิกฤตเยอะ มีปัญหาที่ไม่ได้วางรายละเอียดไว้ด้วยแก้ไขปัญหาท่านบอกว่า วันนี้เราไม่มีเวลาฮันนีมูน เราต้องทำงานอย่างเข้มแข็งเต็มที่สุดกำลังเพราะนั้นท่านจะเห็นว่ารัฐมนตรีของเราทั้งพรรคร่วมทั้งหมดเนี่ยเราสุดกำลังอะไรทำได้เราทำท่านนายกบอกว่าอะไรทำได้ทำทันทีไม่ต้องรีรออะไรทำไม่ได้อย่ามาบอกว่าทำไม่ได้ไปหาทางออกว่าจะทำไม่ได้ยังไงเพราะนั้นในรัฐมนตรีทุกคนก็รับสิ่งนี้มาก็ทำงานกันเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องนอกจากคราวนี้แล้วเนี่ยมีอะไรก็บอกมาผมมาวันนี้เนี่ยผมเนื่องจากผมดูแล เขตตรวจราชการในฐานะรองนายกเนี่ยเขตที่10นะครับซึ่งท่านผู้ช่วย ท่านหัวหน้าผู้ตรวจนะครับ ที่ดูแล ท่านผู้ตรวจที่ดูแลเขตนี้นะครับผมขอโทษทีนะวันนี้ตื่นเต้นนะเจอพี่น้อง ก็มาช่วยดูแลด้วยนะครับเมื่อกี้ผมไปดูที่หนองบัวลำพูมาก็มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมหลากและน้ำเข้าเมืองเขาใช้เงินประมาณ12ล้านบาทในการที่จะทำเขื่อนเพื่อป้องกันเพราะว่าไปเจอชาวบ้านตะกี้นี้ มีคุณแม่คนหนึ่งนะครับก็มาพูดทั้งน้ำตาบอกว่ากำลังเขียวเลยกำลังจะได้ออกเลยน้ำทะลักเข้ามาทีเดียว ไปหมดทั้งไร่ทั้งนั่นมาก็อันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับซึ่งอย่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูอย่างเดียวแล้วคงเกิดขึ้นที่หลายจังหวัดอันนี้เราก็จะค่อยดูไปแล้วก็ผมเชื่อว่าท่านนายกก็ให้ความสำคัญกับอีสานภาคเหนือและตัวละภาคที่เป็นพิเศษแต่ว่าเราดูว่าที่ไหนปัญหารุนแรงและเกิดก่อนเนี่ยเราก็จะมาก่อนครม.นัดพิเศษงวดหน้าก็จะมาที่หนองบัวลำพูก่อนเพราะว่าเราเห็นว่า ค่าครองชีพแล้วก็รายได้ความเหลื่อมล้ำเขาเนี่ยมีมากนะครับก็จะมาก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ไล่ๆมาผมดูแลหนองบัวลำพู อุดรหนองคายบึงกาฬแล้วก็ เลย อันนี้เขตที่ 10 ที่ผมดูแลนะครับ แล้วก็ยังมีอีก2-3เขตที่อีก2เขตที่ผมดูแล เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสมาเยี่ยมใน2งานมาในฐานะรองนายกรัฐมนตรีที่มาดูแลตรวจราชการของสำนักนายกด้วย แล้วก็มาในฐานะรัฐมนตรีพาณิชย์ ซึ่งมาดูแลเร่งด่วนก่อนตอนนี้ จริงๆมันมีพืชผลที่ต้องดูแลหลายตัวนะครับ ทั้งมันสำปะหลังทั้งข้าวโพดทั้งอะไรเต็มไปหมดนะครับปาล์มน้ำมัน แต่ว่าวันนี้เรามาพูดเรื่องข้าวก่อน เพื่อจะได้ให้มันทันการนะครับ ก็ฝากกับพระคุณท่านทุกคนนะครับ แล้วก็ถ้าท่านมีอะไรเนี่ยท่านก็สามารถบอกกับ ทางตัวแทนของพรรคของกระทรวงพาณิชย์ ท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับก็ได้นะครับ หรือท่านจะบอกผู้แทนราษฎรท่านเลือกมาแล้วท่านใช้ให้เต็มที่นะครับ บอกผู้แทนราษฎรก็ได้เขาก็อยู่ที่กรุงเทพก็ทำหน้าที่ประสานงานนะครับ หรือบอกท่านผู้ว่ารองผู้ว่าได้หมดนะครับ ทุกฝ่ายเวลานี้ข้าการเราทำงานแบบบูรณาการนะครับ รับปัญหาแล้วก็ช่วยกันทำงาน เราไม่มีรัฐบาลของพรรคนู้นพรรคนี้ เรามีรัฐบาลของรัฐบาลผสมที่เป็นรัฐบาลของประชาชนนะครับ เพราะนั้นเราจะทำงานเต็มที่อะไรที่เป็นทุกข์ของท่านเป็นทุกข์ของเราเหมือนกัน เราจะคลี่คลาย